โพสต์สตอรี่ลงไปแล้วและอยากจะลบออกค่ะ แต่ไม่รู้เขาทำกันยังไงสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังทำไม่เป็นนะคะ ตามเข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ
ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปใน Facebook ค่ะ จากนั้นให้มาแตะตรงรูปโปรไฟล์ค่ะ และมาแตะจุดสามจุดมุมขวามือค่ะ และมาเลือกตรงหัวข้อคลังนะคะ จากนั้นมาแตะตรงนี้ค่ะ ตรงคำว่าคลังสตอรี่ค่ะ และมาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกลบได้เลยนะคะ เลือกลบได้เลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะคะ ว่าจะลบสตอรี่อันไหนนะคะ ให้แตะเข้าไปในสตอรี่ได้เลยค่ะ จากนั้นมาแตะตรงนี้นะคะ จุดสามจุดอยู่มุมบนขวามือค่ะ และมาแตะตรงคำว่าลบรูปภาพค่ะ และจะมีป๊อปอัพสีขาวเด้งขึ้นมานะคะ คุณแน่ใจหรือไม่ว่าคุณต้องการลบสตอรี่นี้ เพราะว่าถ้าหากว่าเราลบสตอรี่นี้เราจะไม่สามารถกู้กลับคืนมาได้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆแน่ใจค่ะว่าจะลบสตอรี่นี้ให้มาแตะตรงคำว่าลบได้เลยนะคะ พอเพื่อนๆลบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆถอยออกมาได้เลยค่ะ และมาดูอีกหนึ่งทางลัดง่ายๆนะคะ ที่เราจะเข้าไปลบสตอรี่ก็คือให้เพื่อนๆมาแตะตรงรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ แตะค้างไว้ค่ะ และจะมีนะคะ หัวข้อเด้งขึ้นมาตรงด้านล่างนะคะ มีคำว่าคลังสตอรี่ค่ะ และถ้าหากเพื่อนๆนะคะ อยากจะแก้ไขความเป็นส่วนตัว สามารถแตะเข้าไปแก้ไขได้นะคะ ตรงหัวข้อนี้ค่ะ แก้ไขความเป็นส่วนตัวของสตอรี่ค่ะ ลองแตะเข้าไปดูค่ะ พอเราแตะเข้ามานะคะ ก็จะมีหัวข้อนะคะ ว่าใครสามารถดูสตอรี่ของคุณได้ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าสตอรี่นี้จะให้ใครเห็นบ้าง เพื่อนๆจะเลือกเป็นสาธารณะ จะเลือกเป็นเฉพาะเพื่อน หรือว่ากำหนดเองนะคะ ว่าเป็นใครค่ะ เพื่อนๆสามารถกำหนดได้นะคะ แต่ในที่นี้ขอเปิดไว้เป็นสาธารณะนะคะ เพราะว่าเฟซนี้ค่ะได้เปิดไว้เป็นโหมดมืออาชีพนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆถอยออกมาค่ะ จากนั้นมาดูหัวข้อนี้ค่ะ คลังสตอรี่ค่ะ แตะเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลัดนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถเข้ามาลบสตอรี่ของตัวเองได้เลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เลื่อนหาค่ะสตอรี่ที่เพื่อนๆนะคะ อยากจะลบออกค่ะ เมื่อเพื่อนๆนะคะ เลื่อนหาเจอแล้วให้เพื่อนๆแตะเข้าไปในสตอรี่ที่เพื่อนๆนะคะ อยากจะลบออกค่ะ แตะเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นมาแตะตรงจุดสามจุดมุมบนขวามืออีกทีนึงค่ะ และมาแตะตรงคำว่าลบรูปภาพค่ะ และก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะคะ ถามเราว่าคุณแน่ใจหรือไม่ว่าคุณต้องการลบสตอรี่นี้ค่ะ ถ้าหากว่าเรานะคะต้องการนะคะจะลบสตอรี่นี้ออกให้มาแตะตรงคำว่าลบได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่เพื่อนๆนะคะจะลบสตอรี่นี้ออกให้เพื่อนๆเช็คดูอีกทีนึงนะคะ ว่าสตอรี่นี้เราไม่ต้องการแล้ว เพราะถ้าหากเพื่อนๆนะคะ ลบสตอรี่นี้ออกไปเรียบร้อยแล้ว จะไม่สามารถกู้กลับคืนมาได้นั่นเองค่ะ เมื่อเพื่อนๆแน่ใจแล้วว่าอยากจะลบสตอรี่นี้ออกนะคะ ให้มาแตะตรงคำว่าลบได้เลยค่ะ และสตอรี่ที่เราได้ลบไปนะคะ ก็ได้หายไปจากคลังสตอรี่ของเราเรียบร้อยค่ะ เมื่อเพื่อนๆลบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆถอยออกมาได้เลยค่ะ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาวิธีนี้ไปลองใช้กันดูค่ะ ได้ผลยังไงติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ